โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะผมวันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า map อะไรล่ะมึงไม่ได้อยู่ใน Roblox โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะผมวันนี้เราอยู่กันในเกมคืนหลอนซ่อนทางนะท่านผู้ชมซึ่งเป็นอืมเกมอ่าเกมนี้ก็ออกมาสักพักหนึ่งแล้วเลยนะเราจะต้องมาจำผิดภาพนะท่านผู้ชมแล้วก็ต้องขับรถในอุ้มผาอ๋ออุ้มผา ท่านผู้ชมซึ่งกูไม่รู้ว่ากูจะรอดชีวิตไปได้ไหมนะโอเคกูจะไปแล้วนะอืมตอนนี้กูแค่หน้าทางนี้กูก็ไม่อยากจะขับรถออกท่านผู้ชมคือหลอนชีพหายเลยโอ้ย ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่านี่จะเป็นคืนที่ยาวนานที่สุดในชีวิตของฉัน ตอนนั้นก็เกือบเที่ยงคืนแล้วและฉันยังติดอยู่บนถนนที่ไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ยขับรถวนไปวนมาหลายชั่วโมงไม่มีทางที่สิ้นสุดเลยนะความผิดปกติยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นนะมีเงาดำมีอะไรต่อมีอะไรผุดขึ้นมาเออน่ากลัวชิบหายนะเมื่อเราถึงทางม้าลายนะเขาบอกให้เราเนี่ยเลี้ยวซ้ายไปทางคดเคี้ยวไปในทางป่าเพื่อไปหาศาลเจ้าอะไรสักอย่างหนึ่งนะแล้วก็ถ้ากูขับรถถึงเจ็ดโมงเช้าเนี่ยกูอาจจะรอดก็ได้เขาพูดมาแบบนี้นะท่านผู้ชมซึ่งอืมในรถกูมี มีพระ มีกระจกหลังนะท่านผู้ชมซึ่งหลอนชิบหายเลย <laughs> โคตรน่ากลัวท่านผู้ชมโอเค อืมนี่นี่นี่คือทางรถกูใช่ไหม ทำไมข้างหน้ามันเป็นลายๆวะท่านผู้ชม โอเค กูขับรถออกมาคือกูจะต้องจำอะไรบ้างวะเนี่ย <laughs> เอ้ยอ๋ออุ้มแผลนะท่านผู้ชมคือ ระวังช้างโอเคกูจะระวังเอาไว้นะคือตอนนี้ต้องบอกเลยว่าภาพแม่งลายชิบหายท่านผู้ชม คือแบบกูมองยากมาก อืมขับรถไปตามทางนี่ก็เที่ยงคืนแล้วนะเอ้ยรถรถมึงแรงจัด คือกูจะต้อง <laughs> ไปเรื่อยๆท่านผู้ชมอืมทางมันคดเคี้ยวนะข้างหน้ามีป้ายบอกทางมีหมอกตามทางด้วยหลอนชิบหาย เออตอนนี้ยังไม่เจออะไรนะเราจะต้องคอยจำทางด้วยนะเออทางนี้กูเสียวแหกโค้งมากท่านผู้ชมอืม เราจะต้องขับรถแบบมีสตินะท่านผู้ชม เรา <laughs> หลวงพี่หลวงพ่อปกป้องผมด้วยพระหน้ารถปกป้องผมด้วยขอร้องแหละช่วยผมด้วยนะหลวงพี่ จำศาลาที่เราผ่านตรงนี้ไว้ท่านผู้ชมศาลานี้ยังไม่มี วัดซับแมน วัดซับแมน ทุเรียนท่านผู้ชมตรงนี้มีทุเรียน มวยไทย ข้างหน้า มวยไทย มีเบอร์ด้วยอีเมล today ศูนย์ห้าห้า ระวังช้างท่านผู้ชมคือกูจะต้องขับไปอย่างนี้เรื่อยๆ บางทีกูอาจจะต้องขับไปถึงเจ็ดโมงเช้าก็ได้นะ เขาบอกว่าถ้าเราเนี่ยเจอทางม้าลายให้เราเนี่ยเลี้ยวซ้ายนะท่านผู้ชมเอ้ยเดี๋ยวกูจะตกปะเนี่ยกูจะแหกโค้งปะเนี่ย กูคือกูหลอนกระจกหลังมาก <laughs> กูเล่นนี่กูหลอนชิบหายไอ้ห่าคือเดี๋ยวนะโอเค เดี๋ยวอันนั้นคืออะไรอ่ะ ซีบ้า คือนี่ป้ายป่ะป้ายม้าลายนี่ป่ะ ใช่ป่ะใช่เออเนี่ยเหมือนเหมือนจะเป็นป้ายนี้นะท่านผู้ชมเขาบอกว่าให้เราเนี่ยเลี้ยวซ้ายนะท่านผู้ชมคือถ้าเราเจอไอ้ป้ายนี้เนี่ยเราจะต้องเลี้ยวซ้ายนะโอเค นี่ไงศาลเจ้า คือผมออกได้ยังไง ศาลเจ้าที่มีม้าลายอยู่ข้างหน้า คือกูออก <laughs> คือศาลเจ้าโปรดได้โปรด ทางข้างหน้า ขอร้อง อันนี้คือออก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 มาได้แล้วใช่ปะ คือกูเล่นคือกูเล่นเลยคือออกออกมาได้เลยใช่ไหม คือเราแบบไม่ยังไม่เจออะไรผิดปกตินะท่านผู้ชม อ่าอ๋ออุ้มผาท่านผู้ชมว่าระวังช้างคือกูมาถูกทางไหมวะเอาดีๆ กูมาถูกทางไหมเนี่ยน่ากลัวชิบหายข้างหน้านี้ขอร้องละเดี๋ยวมองกระจกหลังไว้ด้วยท่านผู้ชม คือแบบสายตากูนี่ขวาไขว่ไปหมด <laughs> เอ้าแล้วทำไมกูเจอเอาอุ้มผาแล้วกูมันศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ไม่อะท่านผู้ชม ไอเวนกูติดลูปจริงอันนี้อันนี้อันนี้ของจริงแหละ กูติดลูปของจริง เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งแหกโค้งนะตอนนี้เหมือนจะยังไม่เจออะไรนะ คือเราแบบน่ากลัวชิบหายยังไม่มีเสียงกระซิบหรืออะไรนะนะ คือแบบกูหลอนมากท่านผู้ชม คือกูกลัวมากจริงๆนะ อ่าศาลาอยู่ มุมขวานะท่านผู้ชมศาลา อ่าวัดเสมียนโอเคเดี๋ยวนะปิดทองฝังลูกนิมิตวัดเสมียนเหมือนเดิมท่านผู้ชมอืมจำไว้ทุเรียน ทุเรียนนี่ยังเป็นพี่สาวคนเดิมนะมวยไทยมวยไทย ยังอยู่เหมือนเดิมท่านผู้ชมมวยไทย ระวังช้างใช่ไหมกูไม่ได้อ่านกูอ่านไม่ทันชิบหาย จะมี <laughs> จะมีอะไรไหมนี่เดี๋ยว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 อืม ผมรู้สึกว่ามันน่ากลัวมากท่านผู้ชมอันนี้คืออะไรเรดิโอท่านผู้ชม เออ อากาศหนาวเหน็บ ขับรถคนเดียวอืม เงอ เออ คุ้มคืมใจซ้ำว่าโทว่า มันมีอะไรแฝงดังชิบหายไอ้เฮีย ดังจัด คือทางนี้ก็เดี๋ยวนะ เป็นทางที่เรานั้นขับวนนี่หว่า ก็เป็นเดี๋ยวนะคือกูจะต้องขับตรงไปใช่ไหมขอขอขอลองตรงไปดีว่ามันจะเจออะไรเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเราเนี่ยเลี้ยวซ้ายนะท่านผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวเจ็ดโมงแล้วนะนี่ไง คือเรารอดปะอันนี้ก็เจ็ดโมงแล้วเนี่ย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 เจ็ดโมงแล้วเห็นไหมศูนย์เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ท่านผู้ชม คือกูยังไม่ยังไม่เจออะไรนะตอนนี้คือกูไม่ได้เจออะไรเลยคือกูรอดแล้วใช่ไหม คือก็อ่า รู้สึกได้ถึงความรอดชีวิตนะท่านผู้ชมกูน่าจะรอดแล้วแหละดูจากทรงนะ เพราะว่าเราไม่ได้เจออะไรเลยนะท่านผู้ชมคือกูเปิดเพลงฟังทีเดียวกูรอดชีวิตเลย เราแบบไม่เจออะไรเลยนะขับรถเหมือนวนไปวนมาอยู่ที่เดิมเนี่ยตอนนี้กูเหมือนวนอยู่ที่เดิมเลย ไม่เจอหาเหวอะไรสักอย่าง เดี๋ยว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 อ่า เหมือนว่าหลวงพี่หน้ารถเราเนี่ยเขาจะช่วยชีวิตเรานะท่านผู้ชม คือแบบเราสบายมาก <laughs> เสียงเหี้ยอะไรเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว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 เปิดเพลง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  รถรถท่านผู้ชมรถข้างหลัง ยามค่ำคืนดินตามึงจะชนกูทำไมอากาศหนาวเหน็บ ขับรถคนเดียวเดี๋ยวบนบนถนนกูรู้แล้วบนถนนเงียบเหงาอ่ะเออมึง มึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งดิจะจี้ตูดกูทำไมขับค่อยๆขับค่อยๆขับพี่ค่อยๆขับรู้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 แล้วรู้แล้วรู้แล้ว แซงแซงพี่พี่ค่อยๆขับพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นมึงมึงใจเย็นก่อนพี่พี่พี่กูเปิดเพลงกูเปิดเพลง กูไม่ได้ยิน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 อะไรทั้งนั้นกูไม่ได้ยินกูไม่ได้ยินกูไม่ได้ยินไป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 แซงไปดิพี่กูก็หลบให้มึงแล้วเนี่ยมึงแซงไปดิพี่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  กูหลบแล้วมึงมึงแซงไปสักทีอะพี่พี่ขอร้องขอร้องขอร้อง ขอร้อง มึงมึงกูไปทางนี่นี่นี่สีบ้าเจ้าพ่อช่วยกูด้วยเจ้าพ่อเจ้าพ่อเจ้าพ่อ สาธุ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 โอ้โห มึงต้องการอะไรจากกูวะกูไม่เข้าใจมึงต้องการอะไรจากกู มึงต้องมึงต้องการอะไรจากกูกูต้องขอให้เจ้าพ่อช่วยเนี่ยอืม กูหายใจไม่ทัน เดี๋ยวนะระวังช้างท่านผู้ชมเมื่อกี้รถเสียงแม่งแบบคนดังตีตีสองแล้วนะเมื่อกี้ก็เจ็ดโมงเช้าแล้วไง เขามาชนตูดเราทำไมวะกูไม่เข้าใจเลยนะ <laughs> กูไม่เข้าใจเลยมึงมาเพื่ออะไรท่านผู้ชม มันมาเพื่อ อันนี้เราเข้ามาสู่ทางศาลเจ้าพ่อมาลายนะท่านผู้ชม และคิดว่า เราน่าจะรอดหรือเปล่ากูขอให้กูรอดเถอะ กูว่าขับรถถึงเจ็ดโมงไงเมื่อกี้เนี้ยมันเบียดให้เรา เข้าเดี๋ยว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 โอ้โหเกือบตกท่านผู้ชมเกือบชิบหายเมื่อกี้กูแบบลิ้นพันมากหลอนชิบหาย ต้องเปิดเพลงกบอ่ะท่านผู้ชมเสียงแต่ดังเกินนะเราจะต้อง <laughs> เดี๋ยวนะ สารนี้ ไม่เจออะไรโอเค วัดเสมียน ปิ่นทองฝั่งลูกนิมิตโอเคทุเรียนคุณพี่สาวเหมือนเดิม มวยไทย อีเมล today ศูนย์ห้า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 โอเค ระวังช้างป่า โอเคเราไปกันต่อนะตรงนี้ไม่มีอะไรผิดปกติหรือเปล่าวะหรือว่ามันมีวะ คือกูจำได้ไม่หมดหรอกจริงๆขอ <laughs> กูขอมาเรื่อยๆก่อนเมื่อกี้คือกูหูจะแตกไม่ใช่อะไรท่านผู้ชมแม่งทั้งเพลง <laughs> กูต้องเปิดเพลงกบอ่ะเฮ้ย เดี๋ยวศาลา ศาลา ง่วงจอดพักอืม ง่วงจอดพักนะ เออ เส้นทางเจ้าพ่อมาลายก็ยังอยู่เหมือนเดิมท่านผู้ชม โอเค เราไปเรื่อยๆนะ <laughs> กูขอไปแบบสบายๆได้ไหม คือตอนนี้เรามีสองทางให้เลือกนะท่านผู้ชม คือถ้าไปทางซ้ายอย่างเดียวเนี่ย คือแม่งกูแบบมันมีสองทางอ่ะ กูไม่ตรงไปก็ไปทางซ้ายอ่ะท่านผู้ชม คือแบบ คือ คือกูก็ไม่รู้เหมือนกันไง คือกูก็ไม่รู้ว่ากูจะต้องเลือกทางไหนไง แล้วคือกูก็มาทางซ้ายทางตรงเงี้ย อืม ขอตรงไปอีกสักหน่อยแล้วกันนะ อันนี้ก็อุ้มผาเหรอ กูต้องวนอยู่ในอุ้มผา ระวังช้างเหมือนเดิมนะท่านผู้ชม กูต้องระวัง กูกูต้องระวังกี่รอบวะเนี่ย เอาจริงๆ คือกูระวังหลายรอบแล้วเนี่ยช้างเนี่ย กูเข้าใจนะว่ากูต้องระวัง แต่กูระวังกระจกหลังกูด้วยตอนเนี้ย กู กู กูน่ากลัวชิบหาย นะ นี่กระจกหลังบนก็มีนี่หว่า กูแทบไม่ได้มอง โอเคท่านผู้ชม เรา ทางนี้เหมือนเดิม คือกูขับรถจนกูเสียแล้วเนี่ย เอาตรงๆตอนนี้ <laughs> เชี่ยหลอนชิบหาย เฮ้ย ป้า ป้า ป้าไปเปล่า ป้า ป้า ป้าเขาไม่ตอบเราวะท่านผู้ชม ไปก็ได้ เฮ้ย เดี๋ยวกูมองไว้นะ ป้า ป้า โอเค ป้า ป้าเขาไม่น่าจะสนใจอะไรเรามาก ไปดีกว่า เราไปเถอะ ป้าคงไม่ เสียงเหี้ยอะไรวะ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ ป้า กูเปิดเพลง ป้า เดี๋ยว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  ป้า ป้า มึงใจเย็นป้า ยามค่ำคืนนิทรา อากาศหนาวเหน็บ ขับรถคนเดียวบนถนนเงียบเหงา แสงไฟสลัว เราขับรถคนเดียว ใจสั่นว่า มันมีอะไรแฝงแฝง โอเค ป้าไปแล้วท่านผู้ชม ป้าไปแล้ว กูว่า กูว่าไม่ใช่แหละ ไอ้ป้า ป้า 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 มึงใจเย็นป้า ป้า ป้า มึง มึง มึงวิ่งดีๆก็ได้ มึง กูรู้ว่ามึงจะวิ่ง มึงวิ่งดีๆป้า ป้าข้ามเดือข้องก่อนพอในน้ำใน กูไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้น กูไม่ได้ยิน กูไม่สนใจ กูไม่สน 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 แล้วกูกลับมาเจ็ดโมงเช้า เพื่อ คือมึงจะให้กูติดลูปแบบนี้ไปอีกนานเท่าไหร่ กูเช็คหลังรถ อืม กูเช็คหมด เช็ค เช็ค คือกูติดลูปหลายรอบมากท่านผู้ชม คือมันลูปจริงๆนะ คือลูปแบบว่าที่กูยังไม่เจอตัวอะไรเลย อืม ลูปแบบลูปเลยจริงๆ คือกูขับรถมานานมาก คือ อืม ไปเรื่อยๆ ขับไป ไปเรื่อยๆนะ เออ เดี๋ยวเส้นทางเดิมๆ ไม่มี อร่อยไหมพี่ พี่มันกินช้างอะไรอยู่ตรงนี้อะพี่ โอเค ขอให้อร่อยอะพี่ ผมไปก่อนนะพี่ ผม ผม <laughs> กูไปก่อน ไอชิบหายมันกินช้างอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียง เสียง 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 ช้าง ค่ำคืนนิทาง อากาศหนาวเหน็บ ขับรถคนเดียวบนถนนเงียบเหงา แสงไฟสลัว กลางคำคนคนใส่สารว่าโท ที่ไม่มีอะไรแฝแฝ เจ้าเจ้าอืมอ่ะ เออเจ้า เจ้า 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 โอ้ เจ้า เจ้า อ่ะจะ บ้า เจ้า เจ้า เจ้าเออ เจ้าโอ้เจ้าเจ้าเจ้า เจ้า โอ้โหโอ้โหมึงก็ เสียงเงินโอ้เจ้าโอ้โอ้เจ้า โอ้อืมอืม เออเจ้าเจ้า Tragic accident เกิดประสบอุบัติเหตุรถชนพลิกคว่ำ อยู่ในหุบเหว แม่ผา อุ้มผา นี่คือนิตยสารจาก SkipT ใครขับรถที่อุ้มผาโปรดระวังด้วย